สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะสาธิตวิธีการถักดอกแบบที่สามสำหรับเสื้อรหัส MIศูนย์ศูนย์หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สาม ค่ะ ผังลายที่เราจะใช้ถักเป็นผังลายนี้ งานจะเริ่มโดยการที่คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ถ้าต้องการให้จุดศูนย์กลางตรงนี้ มันเป็นวงกลมอยู่ตัว เราจะหมุนรอบตรงนี้นะคะ สามถึงสี่แถวนะคะ แล้วแต่เราชอบนะ ลายที่เราจะใช้ถักจะเป็นลาย X หรือ Single Crochet ทั้งหมด สิบสอง ตัววนรอบ แถวต่อไปจะเป็นการขึ้นด้วยโซ่สี่ ต่อด้วยโซ่ห้า สี่กับห้าเป็นโซ่เก้า ข้ามหนึ่งหลัก ถัก double crochet ถ้ากรณีที่ต้องการให้เป็นขาเล็กนะคะ ถ้าเป็นขายาวจะใช้เป็นพอสองคอ หรือ triple crochet ค่ะ โซ่ห้า triple crochet มันจะได้ออกมาทั้งหมดหกขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปิดงานตรงนี้โซ่ห้า แล้วเราก็ถักเป็น X หรือ Single ค่ะ ต่อไปเป็นพันควัก แล้วพอหนึ่งคอลงไปสี่ตัว พอคอ ถัก X แล้วข้าม มาดูวิธีถัก ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นเส้นขนาด ยี่สิบ อ้วน แนะนำให้ใช้ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ อ้วนนะคะ ในการถักดอก จะได้ดอกออกมาเป็นเนื้องานแบบนี้ ตัวนี้ถักสีเดียวค่ะ อันนี้ถักสลับสี วิธีถักสลับสีสองดอกนี้จะถักเหมือนกัน เรามาดูวิธีถักสีเดียวก่อนนะคะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ไหมยี่สิบเส้นอ้วน หัวเข็ม หนึ่งจุดห้า มิล เหลือหางยาวประมาณนี้ เราคล้องลงมาเป็นเลขหกกลับด้าน เราจะหมุนตรงนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ ตรงนี้นับครั้งที่หนึ่ง เหลือห่วงใหญ่แบบนี้นะ ครั้งที่สอง ลงผ่านมือเราค่ะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ งานจะได้ออกมาแบบนี้ ดึงห่วงเข้ามา ถักเป็นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก single crochet หรือ X นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ตัว เวลาถักดันหัวเข็มยาว ตัวที่ห้า ตัวที่หก มาดูวิธีดึงส่วนตรงนี้นะคะ เศษตรงนี้เราจะถักแล้วเก็บมาด้วย ถักมาหกตัวเสร็จแล้วตัวที่เจ็ดนะคะ เบี่ยงเส้นลงมาข้างล่างก่อน ถักเฉพาะตัวที่เราหมุน ตัวที่แปด จับรวบพร้อมกับเส้นนี้ด้วย ตัวที่เก้าเอาเฉพาะห่วงด้านบน ตัวที่สิบรวบเส้นนี้มา เราทำแบบนี้เพื่อ เวลามันรูดนะคะ มันจะไม่มาแล้วมันติดอยู่ตรงนี้ค่ะ นับจำนวนหลักทั้งหมดจะต้องได้สิบสองตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวที่สิบเอ็ด เอาเฉพาะตัวห่วง ไม่เอาเส้นนี้ ถัก X ตัวที่สิบสอง รวบเส้นนี้ด้วย แล้วก็ปล่อยหางไว้ก่อน จบงานนะคะ แทงแล้วดึงผ่าน แถวที่สอง โซ่สี่ แทนพอสองคอ ต่อด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง เอานิ้วกดไว้ ข้ามหนึ่งหลัก ตอนนี้เราได้สองแล้วนะคะ ต่อไปโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง ข้ามหนึ่ง เป็นตัวที่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ได้สี่แล้วนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก จากทั้งหมดที่เราขึ้น สิบสอง เอ็กซ์ เราจะได้ขาออกมาทั้งหมดหกขา โซ่ห้า นี่ ตอนนี้ขาจะได้ทั้งหมดหกแล้วนะคะ จบงานโดยการถักโซ่ห้า สาม สี่ แล้วก็ห้า นับขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่ตัวที่สี่นะคะ แทงแล้วดึงผ่าน เป็นวิธีจบงาน แถวที่สอง แถวต่อไป แถวที่สามนะคะ ถัก X พันหัวเข็ม ดึงห่วงขึ้นมาดันยาวแล้วรวบ เป็นการถัก half double crochet หรือพันควัก ต่อไปพอหนึ่งคอสี่ตัว ตัวที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาดันยาวรวบเป็นพันควัก ถักคอทอหรือ X ลักษณะกลีบจะถักแบบนี้ กลีบที่สอง ข้ามมาเลยค่ะ มาลงช่องโซ่นี้เริ่มด้วย X พันควัก พอหนึ่งคอสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ จบด้วย พันควักและ X กลีบที่สามก็ข้ามมาเลยค่ะ ถักแบบนี้ออกมาทั้งหมด หกกลีบ เราถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายนะคะ ดอกมันจะเป็นดอกหกกลีบค่ะ ถัก X ถักพันควัก และถักพอหนึ่งคอสี่ตัว จบโดยการถักพันควัก ถัก X เอาหัวเข็มตรงนี้นะคะ แทงลงไปตรง X ที่เราเริ่ม แล้วดึงผ่านออกมา ตัดไหมเส้นนี้ มาดูวิธีเก็บเศษ เวลาเราถักชิ้นส่วนของไอริชโครเชต์นะ ถักเสร็จแล้วให้เก็บเศษเลย เก็บให้มันเป็นดอกสำเร็จรูปไปเลยค่ะ เอาหัวเข็มแทงลงไปในช่องโซ่ที่อยู่ถัดไป แทงแล้วดึง ไหมมันจะหายเข้าไปในโซ่ เพื่อให้กลีบดอกมันเชื่อมต่อกัน แล้วเราก็พลิกด้านใน แทงไปข้างหน้าก่อน แล้วล็อกไหม เวลาล็อกไหมสะกิดเส้นไหมตัวนี้นิดเดียว ล็อกค่ะ ล็อกเป็นปม แล้วซ่อนจะทำให้ไหมไม่หลุด แทงไปข้างหน้า แทงย้อนกลับ อีกครั้งหนึ่ง เวลาแทงย้อนกลับนะคะ ค่อมเส้นมาอันหนึ่ง แล้วตัดเศษ มาดูตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น ตอนที่เราถักถึงตัวที่หก เรามีการทำซิกแซกตรงนี้นะคะ มันทำให้เวลาดึงเข้ามาเนี่ย มันจะไม่เข้าเพราะมันโดนล็อกไว้ เราสามารถตัดตรงนี้ได้เลย อย่าลืมทำซิกแซก ตอนที่เราถักได้ถึงตัวที่หกนะคะ ลักษณะของชิ้นงานที่ถักสีเดียวจะเป็นแบบนี้ ลูกเล่นของเรานะคะ ถ้ามีไหมอยู่สองสี เราสามารถถักสลับ อันนี้สลับวิธีที่หนึ่ง สลับวิธีที่สอง มันจะทำให้หนึ่งแบบ ได้ดอกออกมาเป็นสามแบบแบบนี้ มาดูวิธีสลับสี ถ้าเราถักสลับสีเราจะต้องเก็บเศษด้วยนะคะ เริ่มเกสรด้วยสีนี้ วิธีเริ่มเริ่มเหมือนเดิม เหลือไหมยาวนิดนึง แล้วเราก็คล้อง จับวงกลม ลงไปในช่องหมุนครั้งที่หนึ่ง ได้สองแล้วนะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ตรงนี้มันจะไม่ชิดนะ มันจะเป็นวงแบบนี้ เอามือจับไว้ แทง ดึงห่วงเข้ามา ถักโซ่หนึ่ง ถัก X ค่ะ เดี๋ยวดูทำซิกแซกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก หนึ่งถึงหกถักปกติค่ะ เก็บเศษนี้มา ทีนี้พอถึงตัวที่เจ็ด เบี่ยงออก ถักเฉพาะตัววงในก่อน เจ็ดนะ แปดรวบ เอาเส้นนี้มาด้วย เก้า เอาเฉพาะวงใน สิบ รวบ สิบเอ็ด เฉพาะวงใน สิบสอง รวบ จบงานแทง แล้วดึงผ่าน มันจะรูดได้นิดนึง นะฮะ รูดได้เฉพาะตรงที่เราทำซิกแซก แค่นี้ แล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ เศษตรงนี้ เป็นการถักซิกแซกแล้วซ่อนเศษมาด้วย ถ้าเราไม่ทำซิกแซกนะ มันอาจจะหลุดได้ เราต้องใช้เข็มช่วยเก็บ วิธีนี้ก็คือไม่ต้องใช้เข็ม เจ็ด แปด แล้วก็เก้า พันหัวเข็มสองครั้ง ข้ามหนึ่ง ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักออกมาทั้งหมด จะได้หกขา โซ่ห้านะคะ พอสองคอ แบบนี้ เราจะถักวนออกมานะคะ แล้วก็ข้ามข้างล่างหนึ่งหลัก งานที่ได้ออกมาจะได้หกหลักแบบนี้ จบงานโซ่ห้า แทงลงไปตรงโซ่สี่ ดึงผ่าน แล้วถักโซ่หนึ่งเป็นการล็อก ตัดเส้นนี้ค่ะ แล้วดึง ดึงตัวนี้จะเป็นการล็อกนะคะ ล็อกเพื่อไม่ให้หลุด มาดูวิธีซ่อนเศษตัวนี้ ซ่อนโดยใช้เข็มโครเชต์ค่ะ แทงไปที่โซ่ แล้วดึง แทงสับวางแบบนี้นะ สอง สาม แทงไปที่โซ่แล้วดึงแบบนี้ จากที่มันจบงานตรงนี้นะคะ เราซ่อนไว้ในโซ่ แล้วตัดเศษ ได้เป็นชิ้นงานที่เก็บเศษเรียบร้อย เราจะเปลี่ยนสีข้างบนนะคะ เป็นสีขาว วิธีเริ่ม เราคล้องไหมเหลือปลายไว้ค่ะ ดึงห่วงออกมา งานจะเริ่มโดยการถัก X นะคะ แทงลงไปที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบ เป็นการถัก X โดยที่ไม่ต้องต่อไหมเข้าไปที่ชิ้นงาน ใช้วิธีถัก พันหัวเข็ม พันควัก ถักพอหนึ่งคอแล้วเก็บเศษมาด้วยนะคะ เบี่ยงมาเลย สี่ตัว ตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่ จบด้วยพันควัก และ X ปล่อยหาง ข้ามหลักนี้มา เริ่มด้วย X แล้วก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะ พันควัก พอหนึ่งคอ สี่ตัว พอคอ และ X ถักวนออกมาทั้งหมดจะได้หกกีบเท่าเดิม วิธีถักกีบจะเหมือนกับตอนที่เราถักสีเดียวนะคะ มันจะเริ่มจาก X พันควัก แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ตัว ต่อไปก็เป็นพันควัก ถัก X ตอนที่จบงานค่ะ มันจะแทงลงไปตรง X ที่เริ่ม แล้วดึงผ่าน ดอกมันจะเชื่อมกันพอดี เก็บเศษตัดไหม ดึง ตอนนี้ไหมที่จะต้องเก็บเหลือเส้นเดียวนะคะ เพราะว่าเส้นนี้เราถักซ่อนไปแล้ว ตัดได้เลย วิธีเก็บซ่อนเศษ ใช้เข็มปัก cross stitch เหมือนเดิมค่ะ เชื่อมต่อก่อน แทงให้ไหมหายเข้าไปในโซ่ แล้วดึง หลังจากดึงเสร็จแล้วพลิกด้านหลัง ทำให้ลายมันเชื่อมกันก่อนนะ แบบนี้ แทงย้อน แล้วไหมตรงนี้มันจะล็อกค่ะ ล็อกอีกครั้งหนึ่ง โดยการที่แทงไปที่เส้น พัน ดึงนะคะ ตรงนี้มันจะล็อกเป็นปมเล็กๆ แล้วเราก็ซ่อน แทงไปข้างหน้า ซ่อนกลับ ค่อมเส้นมาหนึ่งเส้น หมุนกลับ ค่อมอีกหนึ่งเส้น เราก็จะได้เป็นดอกสลับสี แบบเดียวกันนะคะ ถักออกมาได้สามสี สีที่ใช้ถักตรงนี้แล้วแต่เราชอบค่ะ จำนวนที่เราจะต้องถัก ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคะ ถักไว้ยี่สิบดอกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยถักเพิ่มทีหลัง สำหรับดอกนี้นะคะ จะเป็นดอกแบบที่สาม ถักเก็บไว้แบบนี้ก่อน วิธีเก็บนะคะ ให้มันอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นดอกอย่างเดียวกันนะคะ เรียงสีไว้แบบนี้ เวลาเราเอาไปติดที่ แพทเทิร์นที่โฟมจะได้หาได้ง่ายๆ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่บล็อกค่ะ ลิงก์ของบล็อกจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ